สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมณัฐชนทันครับ
ดิฉันชัชยาวิภูสนาวิทย์ค่ะ
ครับผมก็พบกับเราสองคนนะครับกับในรายการนะครับที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปโลดแล่นนะครับในเรื่องราวของความฝันแล้วก็ความประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับก็เริ่มนะครับที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็หลายๆท่านเหลือเกินก็ประสบความสำเร็จแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในคำว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
ขั้นสูงสุดของชีวิตเนี่ยหลาย
อืม
ๆ คนก็คงจะนึกถึงคำว่าเศรษฐี
ครับ
แต่ว่าจะรู้กันหรือเปล่าคะว่ากว่าที่แต่ละคนจะมาเป็นเศรษฐีได้นั้นน่ะมีเส้นทางที่ไม่ง่ายเลยพี่นัทคะแล้วก็ต้องพบกับอุปสรรคหลาย
ใช่
ๆ อย่างและจะมีที่มาขั้นตอนอย่างไรบ้างวันนี้
อืม
เราก็จะมีแขกรับเชิญมานั่งพูดคุย ถึงที่มาที่ไปให้ทุกท่านได้รู้กันด้วยค่ะและแน่นอนว่าแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะไม่ธรรมดาเลยเพราะว่ามีทริคในการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องบอกว่าฉายาของเธอผู้นี้เนี่ย
บ้าง ครับ อืม ครับ เป็นยังไงฮะ
สาวเก่งหัวใจแกร่งแห่งเมืองกาญจนบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ ครับ
หลายๆ คนคงอยากจะเห็นหน้าเธอผู้นี้แล้วว่าแกร่งอย่างไรนะคะ ขอเชิญพบกับคุณพี่กสินาถโพทองเลยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าทำไมถึงต้องเป็นสาวเก่งหัวใจแกร่งแห่งเมืองกาญจนบุรีคะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนสู้ค่ะ สู้ชีวิต
ครับ
สู้กับปัญหา
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็เลยได้ฉายาว่า สาวแกร่งแห่งกาญจนบุรี
โอ้โห
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยการสู้ชีวิตของคุณพี่กสินาเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง แปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องไปทำอะไรที่ลำบากลำบนตรากตรำมาแน่
ใช่ใช่
ค่ะ ก็เรียกว่าเกิดในตระกูลที่ยากจนนะคะ
ครับ
ๆอ๋อค่ะ
จนตั้งแต่ยังไม่เกิด อ่าทีนี้ว่าเป็นคนใฝ่ดีใฝ่สูงก็เลยได้เรียนจนจบปริญญาตรี
อืม ครับ
แล้วก็รับราชการเป็นครูมา
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด ปี
อืม
ซึ่งเป็นอาชีพในฝันนะคะ เป็นอาชีพที่
ค่ะ
อ๋อ
เรารักนะคะ ก็อยู่มาได้ ยี่สิบเอ็ด ปีก็รู้ว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา
ค่ะ
คือเราฝันว่าเราอยากจะเป็นครู
ใช
นะครับคือได้ความฝันแล้วแต่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ใช่
่ ใช
อืม
เออ่ แล้วในความฝันลึกๆเนี่ยมันคืออะไรครับ
คือการทำงานน่ะใช่เป็นผู้ให้
ค่ะ
ครับ
แต่ผลตอบแทนน่ะ ความเป็นอยู่น่ะไม่ใช่เรา
อ๋อ
เราชอบอยากจะมีรถหรูๆ อยากจะมีบ้านหรูๆ
อ่
ครับ
อยากจะเห็นเศรษฐีเราปลื้มอ่ะ
า ค่ะ
อืม
นะคะ อยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย มีความมั่นคงมั่งคั่ง
ครับ
มีครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่สุขสบาย ลูกหลานสุขสบาย ไฮโซดูดี
ครับ <chuckles>
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า ฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร ถ้าเราทำอาชีพเดิมอยู่ ถ้าเรายังเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่
อืม ครับ
ก็ไม่สามารถสานฝันให้เป็นจริงได้
อื
อื
นี่ค่ะ
ม
ม
แล้วแบบนี้พอเรามีเครื่องหมายอ่า question mark อยู่ในตัวตลอดเวลาเนี่ยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ได้มาซึ่งรถให้ได้มาซึ่งรายได้ที่เยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ความมั่งคั่ง
ความมั่งคั่งหลายๆมีจุดประสงค์ใดหรือว่ามีอะไรมาดลจิตดลใจเราไหมว่าเอ๊ะเราจะต้องไปทำอะไรดี
ค่ะ
ค่ะ คิดอยู่ตลอดเวลา มองหาโอกาสตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
จนกระทั่งมีโอกาสได้อ่านหนังสือของ มหาเศรษฐีโลกชื่อ
อ๋อ
อืม
นายโรเบิร์ตคิโยซากิ
ค่ะ
ครับ
เขาเป็นมหาเศรษฐีของโลกเลยนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาพูดแนวคิดเกี่ยวกับการทำมาหากินการ
อื
อืม
หาเงินเรื่อง
ม
ครับ
เงินสี่ด้าน
ค่ะ
ท่าน
ครับ
ยังไงคะ
แบ่งเอาไว้ชัดเจนเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะอาชีพฝั่งซ้ายสองอาชีพเนี่ยก็คือลูกจ้างและเจ้าของกิจการขนาดเล็ก
อ่า
อืม นี่คือฝั่งซ้ายนะ
ท่านท่านสรุปว่า
ฝั่งซ้ายค่ะ
สองอาชีพเนี่ยเสี่ยงและลำบากซึ่งมันตรงกับอาชีพของดิฉัน
อาชีพอะไรนะฮะ
อ๋อ
รับราชการลูกจ้างไงฮะ
ลูก รับ ลูกจ้างกับ
ค่ะลูกจ้างกับเจ้าของกิจการขนาดเล็ก
คือสองอย่างเนี้ยเสี่ยงละ เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยง
เสี่ยงและลำบาก
อ๋
ใช่
<laughs> ครับ
อ
แล้วก็อีกสองอาชีพแล้วฮะ
อ่าอาชีพฝั่งขวาก็คือธุรกิจเครือข่ายกับนัก
ค่ะ
ครับ
ลงทุน
อ
โอ้
พวกนี้มั่นคืงมั่งคั่งสุข
ม
ครับ
สบายไฮโซ
อืม
ลูกหลานสุขสบายพ่อแม่สุขสบายนะคะดิฉันก็ใฝ่ฝันว่าเราต้องย้ายจากฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวา
อ
อืม
จะทำธุรกิจอะไร
ื ม
ครับ
นะคะถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยใช้เงินเป็นพันล้านสองพันล้านสามพันล้าน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราไม่มี
อืม
แต่ถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายเราทำได้พอพอได้ได้เห็นแล้วว่าอาชีพธุรกิจขายตรงเนี่ยสามารถ
อ๋อ
ครับ
สร้างมหาเศรษฐีของโลกได้มากมาย
อืม ค่ะ
อืม
เราก็จะต้องนำตัวเข้าไปในธุรกิจประเภทนี้ให้ได้
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีหลายนะ
ซึ่งก็มีหลายบริษัทมากสมัคร
ใช
ครับ
่
มาแล้วยี่สิบบริษัท
โอ
โอ้แล้วเป็นไงบ้างฮะ
้
ไม่ประสบความสำเร็จเลย
อย่างนี้ไปเริ่มต้นรู้จักกับคังเซนเคนโกได้ไงคะ
อืม
คุณพ่อกับคุณแม่สมัครคังเซนก่อน
อ๋
แล้วก็เอา
อ๋อ
อ
ชื่อเราสมัคร
ครับ
วันแรกเราก็ไม่ได้สมัครใจนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้ก็ในเมื่อคุณพ่อคุณแม่ยืนยันที่จะทำคังเซน
ค่ะ
ครับ
เราเป็นคนรักพ่อรักแม่เราทิ้งพ่อทิ้งแม่ไม่ได้ในเมื่อเขาตัดสินใจจะทำเราต้องช่วย
ครับ ครับ
อืม
ถ้าเราไม่ทำเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องขับรถไปหาสมาชิกไปแนะนำสินค้าเองซึ่งอะไรถ้าท่านต้องลำบากดิฉันขอลำบากแทน
อ๋อ ค่ะ
นะคะก็เลยตัดสินใจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำคังเซนเพราะรักคุณพ่อรักคุณแม่
อืม อืม
ไม่อยากให้ท่านลำบาก
ค่ะ
ครับ คุณกฤษณาถเองได้เคยทดลองใช้ผลิตภัณฑ์บ้างไหมฮะ
ทดลองใช้แล้วได้ผลดีขึ้น
อืม
เหรอคะ
จากเกิดเมื่อก่อนตัวดำเมื่อก่อนตัวดำนะคะ
ผลิตภัณฑ์แรกๆคืออะไรฮะ ครับ
ทานผลิตภัณฑ์ของคังเซนแล้วผิวจะออกนวลนวล
เมื่อก่อนเป็นคนผิว
อ๋อ
ผิวเนื้อดำแดงนะคะ
คล้ำเหรอคะอ๋อ
อันนี้คือเท่าที่เราดูเนี่ยเราจะไม่เชื่อนะ
ผิวเนื้อดำแดง
เรา
ค่
ขาว
ดูแล้วเราจะไม่เชื่อ
ะ
ผ่องขาว
นะฮะ
ตอนรับราชการเนี่ย
ผ่องมา
ครับ
บรรจุเข้ารับราชการจะต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่สถานีตำรวจ
อ่าค่ะ
ครับ
อ่าเขาเขาก็ระบุรูปพรรณสันฐานว่าผิวเนื้อดำแดงผิวเนื้อดำแดงค่ะ
เป็นอะไรที่สมัยนี้เราเรียกว่าเลวร้ายนะคะ
ใช
เออ
สาวๆเนี่ยอุ๊ย
่
ไม่ได้ทุกคนพยายามที่จะขาวให้ได้
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ทุกคนกำลังจะยึด
พอมาใช้ผลิตภัณฑ์คังเซนผิวพรรณก็จากดำแดงก็กลายเป็นผิวนวลนวล
อืมครับ
นะคะผิวนวลนวลก็โอ้สินค้าเขาดีนะใช้แล้ว
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงเห็นผล
เนี่ยตอนนี้กลายเป็นคนที่มีออร่าในตัวค่ะพี่นัทไม่น่าเชื่อ
อืม ใช่ใช่ แล้วหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ทำก่อน
อืม
แล้วก็อ่าคุณพี่กฤษณาถเองเนี่ยนะครับ ก็ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ หลังจากใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เริ่มดำเนินธุรกิจช่วงแรกๆดำเนินธุรกิจยังไงบ้างครับ ในช่วงแรกๆที่เข้าสู่อ่าคังเซ็นนะครับ
ค่ะเข้ามาใหม่ๆก็ต้องมาเรียนรู้ก่อน
ค่ะ
มาเรียนรู้เรื่องสินค้าเรื่องแผนการตลาดเรื่องความมั่นคงของบริษัทเพราะเราเคยเจอบริษัทที่ไม่ดีมาแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
ใช่
ครับ
มาเจอคังเซ็นอุ้ยบริษัทเขามั่นคงนะ
ค่ะ ค่ะ
ทุนจดทะเบียนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเจ้าของเป็นคนไทย
โอ้ อ๋อ
มีปัญหาอะไรปรึกษาได้ตลอด
อ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็แผนการตลาดจ่ายจริงให้จริง
ื ม ค่ะ
นะเมื่อครบ
ครับ
สี่ ดี เนี่ยครบ สี่ ดี ตัดสินใจลุยเลยทำได้เลย
อืม
โอ้
เนี่ยค่ะ
อย่างนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นไปอย่างคล่องแคล่วเลยไหมคะ ในการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในช่วงเบื้องต้น และหลังจากนั้นเราได้มาเรียนรู้ระบบเครือข่าย แล้วมั่นใจในแผนการตลาดด้วย อย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้รู้สึกสบายใจขึ้นมาแล้ว
ลุยเต็มที่เลยค่ะ
อ่
อย่างนี้คือพร้อมลุย
สุดชีวิต
า
อันนี้คือก้าวแรกที่พร้อมจะลุยแล้ว
ใช
ค่ะ
นะครั่บ นี่เพียงแค่เสี้ยวเล็กๆนะครับของคุณกาซิน่าเท่านั้นนะครับที่เริ่มต้นนะครับกับธุรกิจขายตรงกับทางคังเซ็นนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเส้นทางกว่าจะมาเป็นเศรษฐีกับคังเซ็นนี้นะครับเป็นไปเป็นมาอย่างไรหลายคนจะต้องเจอปัญหา แล้วก็อุปสรรคหลายๆอย่างมากมายถึงแม้ว่าเราจะเคยเจอนะครับคุณพ่อคุณแม่เคยทำมาแล้วซึ่งบางทีบางปัญหาเราก็อาจจะไม่ทราบ
อืม ค่ะ
ตัวคุณกสินาถเองเจอเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมฮะ
เจอแน่นอนค่ะ
ครับ
ปัญหามีไว้แก้
ครับ
อย่าท้อแท้เมื่อเจอปัญหา
อืม
ฝากทุกท่านเลยนะคะปัญหามีไว้แก้อย่าท้อแท้เมื่อเจอปัญหาเมื่อเราพูดคำนี้ออกไปเนี่ยเมื่อเจอปัญหาเราก็ไม่ท้อ
ค่ะ
ครับ
ปัญหามีไว้แก้พอเจอปัญหาหนึ่งเราก็แก้แก้แก้
อืม
ปัญหาคือหนทางสู่ความสำเร็จ
อ
โอ
คนที่ไม่เจอื
้
ม
ปัญหาคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
นอนอยู่กับบ้านเฉยๆ
ครับ
นั่นไม่มีปัญหาไม่เจอปัญหาโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ไม่มีค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ดิฉันถือว่าเจอปัญหามากโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีมาก
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม
ชัดเจนเรื่องแนวทางการไม่ย่อท้อต่อการแก้อุปสรรคอย่างนี้ แปลว่าชีวิตเนี่ยพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคมาพอสมควร
แน่นอนค่ะ
พอจะยกตัวอย่างให้เราฟังได้ไหม่คะว่าผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง
ใช
ค่ะอย่างเช่นดิฉันก็ตัวดำนะคะตัวดำก็แบบมันก็เป็นปมด้อยอย่างที่
ค่ะ
เออ
เป็นอดีตนะคะ
ว่านะ
แต่ตอนนี้ไม่
ไม่ได้ดี
อดีต
แล้วนะคะ อ่า
อ่าตัวดำนี่ก็เป็นตอนเป็นเด็กเขาก็เรียกเด็กคนที่ตัวดำๆพอเป็น
ครับ
ค่ะ
ครูเขาก็เรียกครูคนที่ตัวดำๆ
โอ้มันจี๊ดนะ
ใช่จี๊ดเลยอ่ะแล้วว่า
เรียกอย่างนี้เลยเหรอคะ ครูคนที่ตัวดำๆมาค่ะ
ใช
อย่างนี้นะคะ
่ผู้ปกครองจะถามนักเรียนว่าอยู่ห้องครูอะไรพอบอกชื่อยังไม่รู้จักครูคนที่ตัวดำๆรู้เลย
<laughs>
ใช่เลยอ่ะทีนี้ว่าคังเซ็นสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสำอางแต่เราตั้งใจแล้วว่าเราจะทำคังเซ็น
ครับ
เราต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้
อืมครับ
ก็ไปวันหนึ่งนะพบลูกค้าสิบบ้านเข้าสิบบ้านได้คุยบ้านเดียวค่ะอีกเก้า
ครับ
ทำไมคะ
บ้านเขาไล่ออกบอกไปทำหน้าให้ดีก่อนไป
โอ
หน้า
อ๋อ
้
ดำดำหมดเลยดำหมดเลย
ท้อไหมครับ ท้อไหม ตอนนั้น
ถ้าท้อก็ไม่มีวันนี้มันเป็นวิธีเดียวที่เรา
ค่ะ
ครับ
จะสร้างฐานะให้มั่นคงและมั่งคั่งได้
ครับ อืม
นะคะก็ไม่ไม่
อา
บ้านนี้ปฏิเสธก็ไปบ้านโน้นบ้านนั้นไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
กำลังใจมาจากอะไรครับแบบนี้คือเราถ้าเป็นเราเองเนี่ย
ฝัน ฝันชัดเจน
ใช่
แค่หนึ่งบ้านสองบ้านเราโดนปฏิเสธเนี่ยเราเฟลแล้วนะเราจะไม่ไปแล้วเราพอแล้ว
ใช่ ไงคะ ตอนนั้นเรียกขวัญและกำลังใจตัวเองมาให้
เพราะว่า มีปัญหาชีวิตหนักๆจนอยากจะฆ่าตัวตายไม่ใช่เป็นฝ้าอย่างเดียวนะเป็นฝ้าและเป็นหนี้เป็น
โอ้
โอ้
หนี้สี่ล้านกว่าโดนฟ้องล้มละลายโดนหมายศาลมาแปะหน้าบ้าน
โอ้ โอ้
โอ
นะคะมันเป็นวิธีเดียวค่ะมันเป็นหนทางเดียวที่จะหลุดหนี้ได้คังเซ็นเท่านั้นที่จะทำให้เราหลุดหนี้ได้
้
อืม
ต้องสู้ค่ะแพ้ไม่ได้ถอยไม่ได้คืออายุสี่สิบปียังไม่มีบ้านอยู่อยู่แต่บ้าน
ค่ะ
อ๋อ
พักครูบ้านพักข้าราชการ
ครับ
อ๋อ
อายุสี่สิบปียังไม่มีบ้านอยู่อยากจะมีบ้าน
ก็ต้องไปกู้
ตัดสินใจซื้อบ้านในขณะที่ไม่พร้อมก็
ครับ
อ๋อ
เลยไปกู้เงินมากู้ธนาคารมาหนึ่งล้านสี่แสนบาทแต่ดอกทบต้นไงเราส่งบ้างไม่ส่งบ้าง
ครับ
นะคะก็ดอกทบต้นจากล้านสี่ขึ้นเป็นสี่ล้านสี่แสนบาท
อ๋อ
อืม
แล้วจะขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เข็มนาฬิกากระดิก
อืม
ครับ
อ๋อ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราต้องสู้นะคะต้องหาหนทางหลุดหนี้ให้ได้ซึ่งไม่มี
ค่ะ
อืม
ที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากในคังเซ็น
ค่ะ
ครับ
เพราะเราเห็นแล้วว่าผู้นำคังเซ็นมีรายได้เดือนหนึ่งล้านกว่าบาท
อืม
โอ้
ล้านกว่าบาทเดือนละล้านกว่าบาทบางคนก็แก่กว่าเราบางคนก็อายุเท่าเรา
ครับ ครับ
เป็นผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีเขาทำได้เราต้องทำได้
อืม
อืม
นี่คือกำลังใจ
ค่ะ
นะคะที่ทำให้เราต้องแบบปัญหาอะไรเดินผ่านไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วการดำเนินธุรกิจนะครับของคุณกสินาถเองเนี่ยยึดหลักอะไรเป็นสำคัญครับ
ยึดหลักว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะพรุ่งนี้เราไม่รู้จะมีโอกาสจะได้ทำหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้
อืม
ใช่ใช่
ค่ะ
อย่างนี้ ณ วันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำไหมคะว่ามาอยู่ในครอบครัวคังเซนเคนโกแล้วเนี่ย ชีวิตนอกจากประสบความสำเร็จแล้ว คังเซนเคนโกยังให้อะไรหลาย ๆ อย่างมากกว่าเงินทองความมั่งคั่ง เล่าประสบการณ์ตรงนี้นิดหน่อยให้พวกเราฟังหน่อยค่ะว่าได้อะไรมาบ้าง
ครับ
ค่ะบริษัทคังเซ็นตามแผนการตลาดแจกรถแจกบ้านให้ตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ ครับ
อืม
ให้ทุนการศึกษาลูก
ครับ
ดิฉันได้ทุกอย่างนะคะได้รถเจ็ดคัน
ค่ะ
ครับ
คันแรกก็ได้มิตซูบิชิ
อืม
รุ่นท้ายเบนซ์คันที่สองรถเก๋งโตโยต้าคันที่สามรถเก๋งเชฟโรเลตซาฟิล่า
อืม ครับ
คันที่สี่ฟอร์ดเอเวอเรสต์
อืม
โอ้
แล้วก็ได้เบนซ์อีกสามคัน
โอ้โห
รวมเป็นเจ็ดคัน
โอ้โห อยู่กันกี่คนคะ บ้านหลังนี้
ไม่คือเราเห็นอย่างนี้ก็ตาลุกวาวแล้วนะ
เจ็ดคัน
อ่าแล้วบริษัทคังเซ็นก็แจกบ้านก็ได้กองทุนบ้านจากบริษัทคังเซ็นอีกเจ็ดหลังคนถามว่าทำไม้ต้องซื้อบ้านเยอะเอาไว้จอดรถค่ะ
ครับ โอ
ค่ะ เท่านั้นประสบการณ์ที่ได้จากการท่องเที่ยว
ครับ
โอ้โห อย่างนี้เด็กๆ happy เลยไหมคะ
โอ้โหไปเที่ยวต่างประเทศสามสิบกว่าครั้ง
น่าไปมากๆผมเชื่อว่านะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับถ้าฟังเรื่องราวนะครับจากคุณกสินาถแล้วเนี่ยนะครับก็คงอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวนะครับของคังเซ็นเคนโกนะครับแบบนี้ครับคุณกสินาถอยากจะมีอะไรบอกคุณผู้ชมไหมครับว่าถ้าอยากเข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัวของคังเซ็นเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ค่ะ
หนึ่งสมุดธนาคาร นะคะแบงก์กรุงเทพกสิกรกรุงไทยก็ได้เอาแบงก์เดียว
ค่ะ
นะคะแล้วก็บัตรประชาชน
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็เงินค่าสมัครห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
อืม และถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาแล้ว เตรียมเอกสารทุกอย่างพร้อมแล้ว เอ๊ะ เราจะจะก้าวยังไง ก้าวแรกก้าวแรกนี่มันสำคัญมากนะ
ค่ะ
ทางนี้จะทางทีมงานเนี่ยนะครับ จะมีวิธีการสอนไหมฮะ
ค่ะบริษัทคังเซ็นเรามีหลักสูตรสอนให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
สอนเรื่องสินค้าแผนการตลาดนะคะทุกอย่างเลยเรื่องระบบการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเราเรียกว่าระบบ
ครับ อืม
อี เอส เอส ระบบอีเอส
ยังไงฮะ
เอส Evolution Success System หมายความว่าเป็นระบบที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จเร็วรวยเร็วคุณไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเขานำประสบการณ์จากผู้สำเร็จรุ่นแรกๆเนี่ยมาสรุปเป็นวิธีการทำแล้วมาถึงคุณก็เรียนรู้ดูผู้สำเร็จและลงมือทำคุณก็ประสบความสำเร็จด้วย
ครับ อืม ครับ นอกจากบ้านนอกจากรถแล้วเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับคงอยากจะทราบถึงเรื่องของรายได้ จากการก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวของคังเซ็นเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
คุณพี่กสินาถครับ รายได้เป็นยังไงฮะ
ค่ะก็ทำธุรกิจคังเซ็นมาสิบห้าปีนะคะมีรายได้เข้าบัญชีมาทุกเดือนไม่เว้นแม้แต่เดือนเดียว
ครับ
รวมทั้งสิ้นสิบห้าปีเนี่ยนะคะเจ็ดสิบล้านบาทค่ะ
โอ้
ไปลาออกจากงานกันค่ะพี่นัท
<laughs> ใช่
<laughs> ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะถ้าอยากรวยด้วยธุรกิจคังเซ็นมาร่วมธุรกิจ
อืม
ครับ
กันลงทุนห้าร้อยบาทแล้วได้เจ็ดสิบล้านบาทมีที่ไหนไหมคะ
อืม
อืม นอกจากรายได้ประจำแล้ว มีในเรื่องของทุนการศึกษาของบุตรด้วย
ใช่ค่ะ
ยัง
ครับ
บริษัทคังเซ็นมีกองทุนการศึกษาบุตรบุตร
ไงคะ
ครับ
ดิฉันเรียนจบปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์บัณฑิต
ครับ
ด้วยทุนการศึกษาของบริษัทคังเซ็น
ว้าว
ทุกวันนี้เรียนจบแล้วนะคะลูกเรียนจบแล้ว
ครับ
ก็ยังได้ทุนการศึกษาทุกเดือนตามแผนการตลาด
โอ
โอ้
้
ใช่แล้วนอกนอกจากนั้นนะคะก็ยังได้รับเกียรติยศ
ครับ
ได้รับเกียรติสูงสุดนะ
ค่ะ
ครับ
คะเป็นจากสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทย
ครับ
เป็นผู้บริหารดีเด่น
อืม
ได้รับโล่จากสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็เรียกว่ามันสุดๆแล้วนะ
ใช
สิ่งที่เราฝันเอาไว้แล้วก็คาดหวังเอาไว้
่
มันก็เป็นจริงไปได้
ค่ะ
จากอ่า
ใช่
เป็นข้าราชการตัวเล็กๆเลยนะครับตอนนี้
ค่ะ
ใช่
ฝันเอาไว้ฝันใหญ่ ฝันโตเอาไว้ตรงนี้ถึงฝันแล้ว และคิดว่าความฝันนี้จะขยายเติบโตอีกไหมฮะ
แน่นอนค่ะเป้าหมายก็คือเคยเห็นเศรษฐีเขามีเงินร้อยล้านพันล้านนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ดิฉันได้เจ็ดสิบล้านเป้าหมายต่อไปอยากได้ร้อยล้าน
อีกแค่นิดเดียวเอง
โอ้โห
อีกนิดเดียวอีกสามสิบล้านก็จะได้ร้อยล้านแล้วเพราะว่าในคังเซ็นนะคะมีผู้นำที่มีรายได้ครบหนึ่งร้อยล้านบาทหลายท่าน
อีกนิดเดียว อืม ครับ ครับ
อืมค่ะ
หลายท่านแล้วดิฉันไม่ใช่คนแรก
ครับ
ได้ร้อยล้านหลายท่านแล้วเพราะนั้นดิฉันฝันต่อเลยค่ะเขาทำได้เราต้องทำได้
อืม
อีกไม่ไกลไม่มีอะไรไกลเกินฝันแน่นอน
ยังไม่ไกล ครับและพอถึงหนึ่งร้อยล้านแล้วเนี่ยจะหยุดไหมฮะ
ค่ะ ไม่หยุดค่ะจ้างร้อยล้านก็ไม่หยุด
<laughs>
ทำต่อไปค่ะ มีความสุขทุกวันยังมีความสุข ความสุขกับการทำงาน
ครับ
มีความสุขมากๆ ถามว่าตัวเองอะเพียงพอพอเพียงแล้ว แต่อยากแบ่งปันโอกาสดีๆ
อืม
ให้กับทุกๆท่าน
อ
ครับ
ท่านผู้ชมทุกท่าน
ืม
สนใจอยากจะมาร่วมธุรกิจอยากได้โอกาสดีๆ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ธุรกิจคังเซ็นค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่าน อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป
ครับ
สมัครคังเซ็นได้ทั้งหมดเลย โดยเฉพาะตอน
ครับ
อืม
นี้นะคะ โครงการ U Project ช่วยให้นักศึกษามีรายได้ในขณะที่ยังเรียนหนังสืออยู่
อืม
ยังเรียนไม่จบคุณก็สามารถเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทคังเซ็นของเราได้
ครับ
สมัครแค่ร้อยเดียว ตอนนี้
อ๋อ
อ๋อ
สมัครแค่ร้อยเดียว
อันนี้คือนักศึกษา
ใช่ค่ะโครงการ
ครับ
U Project ก็คือ University Project เป็นการช่วยนักศึกษาให้มีรายได้
ครับ ครับ
ในขณะที่ยังเรียนหนังสืออยู่ ไม่ต้องรอใบปริญญา
อืม
ไม่ต้องรอให้จบปริญญา
ครับ
ก็มาร่วมธุรกิจกับเราได้เลย
โอ้โฮ ค่ะ
มีนักศึกษาจำนวนมากนะคะ มาเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทคังเซ็นในขณะที่เขากำลังศึกษาอยู่ พอจบมาก็มีรายได้เดือน
ครับ
ห้าหมื่นหกหมื่น บาท
ครับ
ทุกวันนี้เขาไม่ต้องไปหางานที่ไหนเขาทำ
ใช่
อืม
ธุรกิจคังเซ็นค่ะ และที่สำคัญนะคะ
ครับ
การค้าอาเซียนยังไม่เปิดนะคะ แต่คังเซ็นไปเปิดทั่วอาเซียนแล้ว
โอ้โ
ใช่
ในอินโดนีเซียเปิดแล้วสิบกว่าปี
ฮ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะ ในประเทศลาวก็เปิดแล้ว พม่าก็เปิดแล้ว เก้า ปีกำลังจะไปฉลองนะคะ
ครับ
นะในกัมพูชาในเวียดนามฮ่องกง เราไปเปิดมาทั่วแล้ว
อืม อืม
ยินดีต้อนรับสมาชิกทั่วโลกค่ะ
โอ้โฮ
ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะที่มาของคำว่าหญิงเก่งหัวใจแกร่งแห่งเมืองกาญจนบุรีค่ะเรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้มาซึ่งคำนี้
ครับ
เพราะว่าดูจากชีวิตของคุณพี่กาจิน่าแล้วผ่านมาทั้งอุปสรรคแต่ว่าตอนหลังก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี
ใช่ อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จจนได้รับคำว่าเศรษฐี มาเป็นคำเรียกเรียกว่าเรียกแทนสรรพนามเลยเวลาใครๆเจอนี่อาจจะเรียกว่าอุ๊ยเศรษฐีนีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ <laughs>
ใครที่อยากจะเผชิญกับชีวิตดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็ลองเข้ามาสมัครเป็นครอบครัวเดียวกันกับคังเซ็นเคนโก